เจ็ดกิโลนะจ๊ะโอ้โห
รหัสสุดท้ายแล้วนะจ๊ะสามลูกไปเลยเจ็ดกิโล ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
แป๊บหนึ่งค่ะทำไมล้วน
ตอนนี้ใกล้จะตีหนึ่งแล้วนะคะทุกคน
สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
เท่าไหร่จ๊ะบอส
ลดเหลือเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่นะคะ ราคาเต็ม
สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเอาไปสองพันท้วน
รหัสสุดท้าย
โอ้
สองพันบาท
โอ้
เอาคนที่ใส่ราคานี้ถูกนะ
จ้าสองพันท้วน
อ่า สองพันบาททวนจ้ะ
กับคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันสามร้อยกว่าคนเกือบจะตีหนึ่งแล้ว
กับรหัสฟสอง ฟสามศูนย์หนึ่งจ้ะ มาแล้วจ้า
อ่า
ปิดที่คุณโอจ้า
เอ๊
เย้
เสียงเสียงตบมือกันหน้ามันไม่ มันไม่มีไหวไหมคะโอ๊ยน่ากลัว น่ากลัวมาก ไป ปิดจบนะคะ
ขอ ขอยาแก้เจ็บคอด้วยค่ะ
ปิดจบที่สามร้อยเท่าไหร่นะ
สามร้อยหนึ่งจ้ะ
อ่านี่ หลังบ้านช่ำนะคะมิวเขาปิดแล้วกลับบ้านได้
พรุ่งนี้หมิวหยุดนะคะ
ฮะทำไมอ่ะ
ส่งคิดถึงลูกค่ะ
อ้าวคิดถึงลูกทำไมอ่ะ
ก็น้ำฝนมีแล้วหมิวไม่มีไงหมิวเลยอิจฉาเลยหยุด
เอ อ
หาให้น้ำฝนแต่ไม่หาให้หมิว
ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ช่วย F นะคะ อันนี้ก็คือกล่องที่มีทุเรียนนะทุกคนไม่ใช่กล่องเปล่านะนี่ ลูกค้า F รวมๆวันนี้เรา F ไปกี่รหัสเนี่ย ทั้งเช้าทั้ง
เมื่อเช้าซื้อห้าร้อยครับ
ห้าร้อยรหัส
เฮ้ยปิดไลฟ์หรือยังอ่ะ
ถึง กี่ตันอ่ะวันนี้ลงกี่ตัน
ไม่มีใครปิดไลฟ์เลยเหรอ
ฮะวันนี้กี่ตันเนาะ
ลูกค้าคะสำหรับใครที่ F ทุเรียนเราได้แล้ว
ทุกคนดูทุเรียนฉ่ำมาก
P A R
วันนี้ก็ดึกอีกเส้นเคย
บัญชีการโอนเงินนะ
นะจ๊ะ
ไพวันวัน
อันนี้มีเจ้าของหมดทุกทุกกล่องนะจ๊ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเด็กๆเขามามาแพ็ค
และบัญชีเราไม่มีปัญหานะจ๊ะสามารถโอนเข้าได้ตลอด
ฮะ อ๋อโอ้ยน้อยกว่าเมื่อวานเนาะ
นะใคร
แต่อันนี้เหลือนะคะ ทุกคนไม่ไหวแล้ว
ใคร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขายต่อ
มิจฉาชีพนะ
อันนี้ก็คือ
ทางเรา
ขายนะ แต่ว่าทุกคนต้อง inbox ไป อันนี้เอาแจ้งเลยว่า ถ้าอยากได้ทุเรียนสวยๆแบบนี้เหมือนในไลฟ์ก็คือ inbox เลย ทุเรียนลูกสวยมากนี่ วันนี้ทุเรียนลูกสวยมาก ทุกคนดูสิ หมอนทองที่กลมขนาดนี้หายากนะ เนื้อหนึ่ง นอกจากเราคัดเนื้อแล้วก็แบบบางลูกก็ได้ทรงดีมาด้วย กินทุเรียนอย่าไปเน้นอย่าไปดูทรงสวยอย่างเดียวค่ะ เน้นเนื้อมัน ขอแค่เนื้อคุณภาพนะคะนี่ อันนี้เดี๋ยวขายต่อพรุ่งนี้เช้าเลยหลังเก้าโมงเช้าสามารถทักไปหลังบ้าน ซื้อได้นะจ๊ะ
รวมที่เหลืออยู่อะสามตันหนึ่ง
ไปแล้วค่ะ ฮะ
รวมทั้งหมดเนี่ยสามตันหนึ่ง
เอ๊ไม่ไหวแล้วเฮ้ไม่ไหวแล้ว
ได้นอนแล้
เนอะ
ว
โดนทุกคนเรามีข้าวต้มเลี้ยงโอ้โห
ไปกินข้าวต้มก่อนนอนกัน
เหมือนไม่หิวเท่าไหร่นะ